สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาชม ถนนหนทางแล้วก็ ในย่านอ่าประตูน้ำนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสียงรถนะคะ นี่ค่ะ เรามาเดินที่นี่นะคะทุกคน ก็จะมี ของขายเยอะแยะมากมายนะคะทุกคน เราจะเดินไปดูทางนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เห็นแวบๆเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปชมนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าไหนๆเราก็มาแล้วก็ หาข้าวกินแถวๆนี้ก็ได้นะคะทุกคน ร้านทำฟันก็มีแฟชั่นทั่วๆไปก็มีนะคะโอ้ อันนี้อ่ะ นี่นะคะของขาย หลากหลาย มีทุเรียนด้วยนะคะทุกคนมีทุเรียนนะคะ ทุเรียนทุเรียนนะคะทุกคน หอมทุเรียนค่ะ <laughs> หอมทุเรียนนะคะ นี่ ก็มี ของขายเยอะแยะมากมายนะคะร้านปลีกร้านขายส่งขายปลีกแล้วแต่ แต่ละคนที่ขายก็จะเป็น ไม่รู้อะไรค่ะทุกคน นี่ค่ะเราจะเดินมาร้านตรงนี้นะคะมาดูที่ว่ามีอะไรน่ากินหรือเปล่านะคะทุกคน เป็นร้าน ซีฟู้ดนะคะทุกคนนี้ นี่ค่ะ เราก็จะมาดูนะคะทุกคน ก็เดินดูกันเฉยๆนะคะมาถึงร้านซีซีฟู้ดแล้วก็เดินเดินดูแต่ยังไม่หิวนะคะ นี่เราก็ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนมากก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะร้าน ที่นี่นะคะ นี่ค่ะของขายมากมายเลยนะคะทุกคนย่านนี้นะคะ ก็หาของกินก็ง่ายนะคะเสื้อผ้าก็หาง่ายนะคะ มี ร้านนวดด้วยนะคะทุกคน เยอะแยะ เยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้งเล็บ ร้านนวด <laughs> เอาพูดมาช้าจัดไหม นี่ค่ะ แถวนี้นะคะ นี่
Hier, Schatz,
ฮะ
hier kostet es nach Stunde zweihundertfünfzig sogar.
อย่านะ คอมันมากันหมดเด้อ
Und da ist fast das Doppelte in, der, in dem
หมูกรอบที่รัก
Mokok ist auch. Aber Mokok haben die bestimmt auch in unserem Laden da.
อย่า โอเค
Mir ist egal.
นี่ อยากกินเยอะแยะมากมายนะคะ โอ้อันนี้ก็น่ากิน นี่ค่ะพาเพื่อนๆมาเดินชมนะคะทุกคน ก็ชีวิตกับชีวิตในเมืองกรุงนะคะกับแต่ละคนแต่ละที่นะคะ อากาศหายใจก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ พิซซ่าไหมคะทุกคน ก็ส่วนมากเดินผ่านก็มีแต่
Chinese.
โอ้ร้านนี้ก็น่าสนใจนะคะนี่ค่ะ
Auf dem Bann.
อือฮึเอาขูดนะ
<laughs> Das.
อือฮะ
Nee, ich wollte nur gucken.
อือฮึโอเคนะคะทุกคนนี่ไปกันต่อนะคะโอ้ยอันนี้ค่ะมีกินไก่ด้วยอืมเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะผลไม้ก็มีนะคะทุกคนที่เดินผ่านนะคะก็จะเสียงดังตามธรรมดานะคะอยู่ข้างนอกนะคะทุกคนก็พาเพื่อนๆเดินชมไปเรื่อยๆนะคะเราจะเดินไปที่สถานีรถไฟฟ้านะคะ บี ที เอส นะคะสายที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ช่วงนี้เขาทำเขาก่อสร้างนะคะเป็นก่อสร้างเอ่อเขาว่ารถไฟใต้ดินนะคะแถวนี้นะคะทุกคนที่เห็นเป็นโอ้อันนี้ร้านนี้ก็น่ากินนะคะทุกคนถ้าอยู่แถวนี้อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าเราจะกลับไปกินแถวๆใกล้โรงแรมของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่หิวนี่ค่ะบ้านเมืองแถวนี้นะคะบีบแตรบีบอะไรกันเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนนี่ค่ะอันนี้นะคะที่เป็นเขาจะสร้างนะคะรถไฟใต้ดินนะคะทุกคนตึกรามบ้านช่องอันนี้ก็มีแต่ตึกนะคะมีแต่คอนโดนะคะทุกคนเยอะแยะเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละที่แต่ละทาง นี่ก็เป็นที่ ป้ายรถเมล์นะคะ เหนื่อยไหมคะ นี่ค่ะ เรามา ที่นี่เราก็ ส่วนมากส่วนใหญ่ถ้า เราไม่รู้จักเราก็จะเดินดูก่อนนะคะทุกคน รถราเยอะแยะ ต้องระวังให้ดีนะคะ นี่ค่ะถนน ก็จะรถติดมากทุกคน ทีแรกว่าจะนั่งแท็กซี่ก็ ช่วงนี้ก็น่าจะติดเพราะเป็นช่วงเลิกงานพอดีนะคะ ช่วง เย็นนะคะ เราก็เลยจะไปขึ้น รถไฟฟ้ากันนะคะรถไฟฟ้าก็ติดเหมือนกันเยอะคนเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็ยังดีก็สะดวกเร็วกว่านะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถพุ่มพวงค่ะทุกคนมีขายทุกอย่างนะคะ ค่ะไปต่อค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูนะคะ แยกนี้นะคะ เราก็จะเดินไปเหมือนเขาเลยค่ะทุกคน เดินข้ามถนนนะคะ <laughs> ต้องเร็วต้องไวด้วยนะคะ เห็นไหมคะ จราจรที่นี่นะคะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าประเทศไทยนะคะทุกคนก็พาเพื่อนๆมาดูกินนะคะ นู่นค่ะสถานีรถไฟฟ้านะคะเราก็เห็นแล้วนะคะ รถเมล์ผ่านไปนะคะเราก็ต้องรอไฟเขียว สัญญาณคนเดินจึงจะข้ามไปได้นะคะ เราก็ทำตามกฎจราจรของที่นี่นะคะทุกคน ก็จะปลอดภัยนะคะ เพราะรถเยอะมากค่ะทุกคน นี่ค่ะเห็นไหม ก็ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ นี่รถเป็นแถวแถว เห็นไหม หยุดไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคน